ทองคำ ปิดส่งท้ายสัปดาห์ที่แล้วเห็นจัดจะ สองพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะครับและในที่สุด ห้า วันทำการตลอดทั้งสัปดาห์ที่แล้วขาขึ้นไม่มีลงเลยลากกันติดติดเนื้อเนื้อเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐครับ ก่อนที่ทองคำจะเปิดในสัปดาห์นี้นะครับซึ่งเป็นสัปดาห์สุดท้ายของการซื้อขายในเดือนพฤศจิกายนไม่ว่าจะเป็นทองต่างประเทศหรือทองในไทยก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเราดูสิครับว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยสดใสแค่ไหนและถ้าสัปดาห์ก่อนหน้านั้นย่ำแย่มากๆนะครับทีนี้สิ่งที่เราจะให้ท่านผู้ชมเห็นก็คือว่าเราปิดตลาดกันไปในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนก็คือศุกร์ที่แล้วเนี่ยนะฮะ Gold Spot หรือว่าราคาทองคำส่งมอบทันทีนี่นะครับขึ้นมาถึง สองพันเจ็ดร้อยเก้า ดอลลาร์ ยี่สิบสี่ เซนต์สัญญาแรกคืออะไรเกิน สองพันเจ็ดร้อย ยืนได้แต่จะยืนต่อได้วันที่สองหรือเปล่าต้องมาดูคืนวันนี้ในอเมริกานะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือมันเกิน สองพันเจ็ดร้อย ขึ้นมาเยอะคือประมาณเกือบๆอีก สิบ ดอลลาร์ด้วยกันนะฮะวันศุกร์เฉพาะ gold spot ส่งมอบทันทีเนี่ยส่วนต่างราคาปิดขึ้นถึง สามสิบแปด เหรียญ เจ็ดสิบห้า เซนต์ต่อออนซ์คืนเดียวขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็แสดงว่า ห้า วันติดต่อกันไม่มีวันไหนลงเลยสำหรับ gold spot ที่นิวยอร์กสหรัฐเนี่ยนะครับขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญ หกสิบเจ็ด เซนต์ต่อออนซ์ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ผมว่านั่นคือเฉลี่ยกันเลยครับว่าวันละเปอร์เซ็นต์นะฮะสำหรับราคาทองคำ gold spot ส่งมอบที่นิวยอร์กสุทธิเนี่ยขึ้นวันละเปอร์เซ็นต์ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับและนั่นก็เลยหมายความว่าเป็นราคาทองคำที่ปิดสูงสุดในรอบ สิบแปด วันผ่านมานี่คือนับถึงวันศุกร์นะฮะแม่ทองสวยปิดในรอบประมาณ สอง สัปดาห์ก็ว่าไปได้นะครับทีนี้สิ่งที่น่าสนใจต่อไปก็คือว่า Gold Future อันนี้ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับเพราะว่า Gold Future ก็ปรากฏว่าขึ้นเมื่อวันศุกร์เนี่ยนะฮะสามสิบเจ็ดเหรียญเก้าสิบเซนต์นี่ก็น้องๆเลยนะฮะเกือบเกือบสี่สิบ ดอลลาร์ด้วยซ้ำขึ้นมา หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในคืนเดียวแล้วก็ปิดวันศุกร์ด้วย Gold Future ทองคำส่งมอบล่วงหน้าเกิน สองพันเจ็ดร้อย ขึ้นไปอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสิบสอง เหรียญยี่สิบ เซนต์ต่อออนซ์เป็นว่าถ้า Gold Spot และ Future ยืนเหนือ สองพันเจ็ดร้อย หมดนะครับและมันใกล้เข้าไปถึงแตะระดับ สองพันเจ็ดร้อยสิบ ซะด้วยซ้ำไปในขณะที่ Gold Future เกินนะครับเพราะฉะนั้น ห้า วันติดต่อกันของ Gold Future เนี่ยนะครับไม่มีวันไหนลงเลยในสัปดาห์ที่แล้วนะฮะบวกขึ้นมา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์เป๊ะๆไม่มีทอนบวก ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์ที่แล้วก็เท่ากับว่าเฉลี่ยสุทธิขึ้นวันละเปอร์เซ็นต์สำหรับ Gold Future นะครับก็เลยกลายเป็นราคาทองคำที่สูงที่สุดนะฮะในรอบ สิบแปด วันผ่านมาใกล้แล้วอย่างสำหรับสถิติสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์คำถามก็คือว่าอีกไม่นานนะครับดูกันเพราะอะไรทราบนะฮะคือราคา Gold Future เนี่ยสถิติสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ของเขาเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ ตุลาคมเนี่ยนะฮะ สองพันแปดร้อยแปดสิบ เซนต์ต่อออนซ์ถ้านับวันศุกร์ปิดไปเท่าไหร่ สองพันเจ็ดร้อยสิบสอง เหรียญยี่สิบ เซนต์ต่อออนซ์เท่ากับว่าขาดอยู่เท่าไหร่ครับนี่ แปดสิบ กว่าดอลลาร์นะฮะแปดสิบ กว่าดอลลาร์จะควบให้เสมอกับ สองพันแปดร้อย หรือไม่อันนี้น่าจับตามองในทั้งสัปดาห์นี้ในขณะเดียวกันไปดูที่ gold spot ปรากฏว่าราคา gold spot นะครับเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมนะฮะนั่นเป็นราคา gold spot ที่ปิด สองพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบ นี่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ สิบห้า เซนต์ต่อออนซ์นี่คือสถิติของ Gold Spot แต่เมื่อวันศุกร์นี่อยู่เท่าไหร่ สองพันเจ็ดร้อยเก้า เหรียญยี่สิบสี่ เซนต์ขาดอีกเท่าไหร่ ก็ประมาณ แปดสิบ กว่ากว่า ท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่าอีก แปดสิบ กว่าดอลลาร์นะฮะถึงจะขึ้นไปเสมอกับราคาเดิมที่เมื่อ สามสิบ ตุลาคมนะฮะเพราะในสัปดาห์นี้มันจะลุ้นได้ไหม ทุกคนจะถามอย่างนี้ว่าจะไปต่อหรือเปล่าและจะลุ้นได้หรือเปล่าเนี่ยนะครับถึงถามท่านผู้ชมไปว่าไอ้การจะลุ้นทองคำต่อในสัปดาห์นี้เนี่ยครับมันจะมีปัจจัยอยู่ค่อนข้างเยอะแยะมากมายคือหนึ่ง ตลาดทุนของอเมริกาจะปิดทำการในวัน Thanksgiving Day นะครับคือวันขอบคุณพระเจ้าเดี๋ยวเขาจะไปมีไก่งวงกันเนี่ยนะฮะประมาณวันที่ ยี่สิบแปด คือวันพฤหัสบดี เพราะแสดงว่าตลาดทองคำจะปิดหนึ่งวันในสัปดาห์นี้ถูกไหมฮะมันจะเริ่มเข้าใกล้ช่วงจะ holiday คุณเจอเทศกาล festive season กันแล้วจะต้อนรับกันใน Thanksgiving Day ก่อนคือวันที่ ยี่สิบแปด เพราะฉะนั้นแรงซื้อจะแผ่วไปหนึ่งวันนะครับประเด็นที่สองคือว่าโอ้โหทั้งสัปดาห์นี้เนี่ยนะฮะมีตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแนวโน้มว่าดอกเบี้ยนี่นะครับรวมถึงดอลลาร์เนี่ยจะแข็งค่าหรือเปล่าและดอกเบี้ยจะลงได้หรือเปล่าก็คืออะไรครับเงินเฟ้อซึ่งจะประกาศในสัปดาห์นี้นะครับสิ่งสำคัญต่อไปก็คือว่า สถานการณ์ความขัดแย้งในสัปดาห์นี้นะฮะที่มันรุนแรงอย่างมากๆตอนนี้ก็คือทั้งรัสเซียกับยูเครน ส่วนอิสราเอลคู่ชกตรงนี้ดูเหมือนว่าจะแผ่วไปเยอะนะครับให้จับไปที่ยูเครนกับรัสเซีย ซึ่งจะเป็นอีกสัปดาห์หนึ่งว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือไม่ ดังนั้น สาม ปัจจัยนี้นะครับยังคงเป็นตัวส่งได้ ส่วนที่น่าสนใจต่อไปก็คืออะไรครับธนาคารกลางจะซื้อไหมในสัปดาห์นี้ ผมยังมองว่ายังไม่น่าซื้ออะไรเลยนะฮะและนั่นก็หมายความว่าอาจจะขาดปัจจัยนี้ไป ดังนั้นก็ต้องดูกันแหละครับว่าในที่สุดเนี่ยนะครับดูแล้วเนี่ยมันจะเกิดสถานการณ์แบบไหนอย่างไรกันบ้างสำหรับเราราคาทองคำในสัปดาห์สัปดาห์นี้นะฮะแต่ถ้าให้ดูนะฮะ ในเมื่อมันจะหายไปวันหนึ่งเพราะว่าเป็นวันขอบคุณพระเจ้าตลาดก็จะหยุดทำการ มันจะเหลือเท่าไหร่ สี่ วันทำการ สี่ วันทำการนี่นะครับถ้ารวมให้ได้ประมาณตีซะว่า เก้าสิบ ดอลลาร์ถึงจะทำลาย new high เดิม แต่ถ้าเสมอ new high นี่แค่ แปดสิบ ดอลลาร์ก็พอเนี่ยนะเท่ากับต้องขึ้นมาแล้วเท่าไหร่ สิบ ดอลลาร์ขึ้น และนั่นหมายความว่าทั้งสัปดาห์นี้สุทธิต้องขึ้นให้ได้ สี่ วันทำการติดต่อกันอ่ะให้สัญญาณไว้เท่านี้ก็พอนะครับแต่ทั้งหมดฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้าความขัดแย้งรุนแรงมันมาแรงจริงก็อาจจะได้เห็นราคาพุ่งกระฉูดอย่างที่หลายคนกำลังมองอยู่ก็ได้ ซึ่งเป็นไปได้ทั้งสิ้นเลยนะครับ ดังนั้นก็เลยถึงฝากท่านผู้ชมไว้นะครับ ว่าการลงทุนมีความเสี่ยงก็ต้องระมัดระวังและติดตามข้อมูลของคุยกับบัญชากันด้วยนะครับ